ปืนเนี่ยมันเข้ามาใช่ไหมเพื่อมาก่อเหตุ
ครับ
ก็จัดกำลังคราวนี้ชุดสุนัขเนี่ย มันดมเจอ ก็จัดกำลังร่วม3ฝ่ายทหารตำรวจอส ตำรวจภูธรเมืองสภ.ลำใหม่อสเมือง
จะสัมภาษณ์เลย
ไม่ต้องหรอกสุดยอดเลยตัวเนี้ย
เหรอตัวกี่บาทครับ
ไม่รู้ว่ะ นี่มันนั่งเงี้ยพอมันนั่งแสดงว่ามันได้ยินแล้วมันได้กลิ่นแล้ว ไม่รู้มันหมดแรงหรือมันได้กลิ่นวะ
อืม
นั่งนี่ครับ ไหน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  ไหนตรงไหนไหนตรงไหน
ตรงไหนลูกตรงไหนก็ได้ HK 1 อาก้าบอกนะตอนนี้ซองนี้เป็น
อาก้า
ซอง HK เดี๋ยวขอให้วทพิสูจน์ ตอนนี้รอบๆเนี่ยมีต้นตาลอีก4ต้นเดี๋ยวเราก็ทอมาพิสูจน์เพราะว่ายังไม่อยากจับเดี๋ยวเราชื่อนิติวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ ก็คือแหล่งข่าวแจ้งว่ามันเอาปืนมาซุกเพื่อจะก่อเหตุ
อืม
เสร็จเราก็ปิดล้อมตรวจค้น
ครับ
บริเวณโซนเนี่ยครับก็ ชุดสุนัขตรวจเจอ ร่วมกันนะทห
แต่กำลังไงพี่กำลังที่มา
ร้อยเวรวท
ารตำรวจอส
แจ้งวทว 15 เลยที่
อส
นะครับ
ตั้งแต่เข้ามาจากกี่โมงฮะ
เกิดเหตุเนี่ย
ตั้งแต่ประมาณ
ที่เราเมื่อเช้าหลังมสท
0630
0630ครับ ก็คาดว่าปืนนี้คงจะเคยก่อเหตุมาแล้วหลายเหตุการณ์
มาเลยมันจะมีทหารตำรวจอยู่ปากทางอ่ะเข้ามาทางนั้นเลย
นะครับ ก่อนแล้วก็เหตุการณ์เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ ปลอกกระสุนก่อนว่ามันทำอะไรมาแล้วมั่งนะแล้วก็ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมรอครับ
โอเค
ครับเอาทางเข้ามา มันครับ ครับครับ ผมได้ประสานกับทางประชาสัมพันธ์ที่สื่อมาเกือบทุกฉบับนะครับตอนนี้กำลังทำข่าวอยู่ครับ ครับ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้เรื่องก่อเหตุอะไรมาแล้วบ้างเนี่ยมันน่าจะก่อในพื้นที่เราเนี่ยแหละครับต้องพิสูจน์ทราบ
เดี๋ยวให้วท
วทพิสูจน์คราวนี้ตอนนี้เรารอวทกับรอชุดนิติของคุณหมอพรทิพย์นะครับมาตรวจ
พิสูจน์
ว่าปลอกกระสุนเนี่ยมันเคยยิงที่ไหนมาแล้วบ้างก่ออะไรมาแล้วบ้าง แต่ในขั้นต้นนะครับปลอกไอซองกระสุนเนี่ยเป็นซอง HK33 คราวนี้ที่เราถูกยิงฐานพันยิงตาย5ศพเนี่ย มันเอาปืน เดี๋ยวความคืบหน้าว่าเคยก่อเหตุอะไรบ้างเนี่ยต้องตามกับพี่วิทูลนะครับครับว่า
ได้ผมค่อยโทรประสาน
ก็ตามพี่วิทูลว่า แต่ผมสง